โอ้อยากมา
โอ้อยากมา
หาปู่มาไหว้ปู่
ครับ ติดตามติดตามปู่ตะโดนติแม่
ติดตามเพิ่งติดตามค่ะพอติดตามแล้วก็ติดใจเลย
โอ้ติดตามแล้วสำบายใจขึ้น
จ้ะสบายใจแบบว่าเพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่น้
ครับ โอ
ชี้แนะแนวให้แบบว่าให้
ครับที่ไปให้ไปทางเขาวัดเขาว่าหรือว่าสร้างบุญสร้างกุศลครับผม
จ้าให้วัดให้ว่าให้ รู้จักเก็บหอมรอมริบให้อันนู่นอันนี้นะสร้าง
ค่ะสอน
ครับผม
วัดสร้างว่า
สอนลูกสอนหลานไปในตัวค่ะ
ครับสอนลูกสอนหลานให้ฮู้จักเฮ็ดบุญ
จ้าไป ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็อ่าฮู้จักเฮ็ดบุญก็บ่แม่นว่ามีอยู่ร้อยหนึ่งสิทานเบิดบ่แม่นครับ
จ้า
คือว่าแบ่งอยู่แบ่งกินแบ่งใช้
จ้า แบ่งกินแบ่งกินจ้ะ
ครับผม ครับ มาได้มากราบปู่แล้วสำบายใจบ่ครับมาฮอดสอบบ้านฮอดซองก็ได้ยินข่าวเห็นโทรหายิ้มกับแตงโมแต่ดึกๆพุ่น
สบายใจค่ะยิ่งมาเห็นตัวจริง
ครับผม
ยิ่งแต่ดีใจ
ครับโอ้ยแม่ครู่ก็เว้าม่วนเว้าดีเด้มามากับปู่ว่าถือข้าร่มปู่แฮงบ่อยากเมื่อแล้ว
เคยเคยเห็นแต่ในไอ้ช่อง
ครับ
YouTube เนี่ยพอมาเห็นตัวจริงไม่อยากกลับเลย
ครับครับนี่แหละครับ เป็นบรรยากาศ
โอ้ยฝันว่าอยากอยากได้กินต้มอึ่งมาบ้านแม่ครูได้กินต้มอึ่งเนี่ยวันนี้
ครับ ครับผม ทั้งอยู่ทั้งหอทั้งแบบแม่ครู่ทั้งนาคน้อยเพิ่นก็เฮ็ดอากับข้าวอาหารไว้ต้อนรับอย่างดีครับ
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
คือข้าวปุ้น
แม่ครูต้มอึ่งไอ้แซ่บแซ่บ
ครับโอ้แม่ครู่ต้มเองเด้ครับนั่นน่ะต้มเอื้องครับผมยิ้มก็ได้กินแล้วแซ่บอีหลีครับผมยิ้มก็ได้กินแล้วต้มเอื้องแซ่บครับผม
เนาะ
โอ้สำบายใจเนาะแม่เนาะสม
ครับสบายใจ
จ้า
อ่าสมใจที่ได้มาแล้วจากโคราชก็แม่นไกลเลยครับระยะทางเกือบสี่ร้อยโลครับผม
ครับ
สี่ร้อยกว่าโลมาตั้งแต่ตีสองตีตีสามเนาะตีสามเนาะแล้ว
ครับ อื
ตีสาม
มครับ
มาหลงทางถามเขามาสุดทาง
โอ้คันตั้งจิตภาวนาหาปู่หลงทางปานใดก็มาถือคือเก่าครับ
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นอ่าดลบันดาลตัว เอฟ ซี ของปู่เพราะว่าสายบุญนะครับเพิ่นเป็นสายบุญเพิ่นจะดลบันดาลที่มายากปานใดเพิ่นก็ให้มาถือครับผม ก็คือ เอฟ ซี ที่มามื้อเช้านี่นะมาจากใจนั่นว่าว่าฮู้จักมาอยากมาพ้อปู่หลายยิ้มก็บ่ฮู้ว่าจังไดเนาะยิ้มก็เลยว่าเอาดิยิ้มไปรับปากว่าซั่นจะเอ่ยปากจังได๋สิแม่นปู่ล่ะที่ครับบอกครับตามที่จริงยิ้มจะบ่ได้ไปหา เอฟ ซี คนไหนนะครับมีแต่บอกทางเพิ่นครับก็คือเพิ่นคือเสียให้นี่นะครับก็เลยเหลือตนเพิ่นก็คือเจ้าของไปนำหาที่หม่องนั้นหม่องนี้บ่มีผู้แนะนำก็คิดเหลือตนครับ ก็เลยไปหาเพิ่นเป็นไงครับบัดนี้อ่ามาหาปู่แล้วบัดนี้
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่าคนกลางโครงการคนละครึ่งนี่จังไดครับ
โครงการคนละครึ่งตอนนั้นกำลังอธิษฐานอ้ยู่
โอ กำลังอธิษฐานอยู่อ่า
คนนั่นน่ะอยากมาต้อง
ครับเอฟ ซี เอฟ ซีตัวจริงของยิมตัวนะครับเห็นอยู่ในเพจทักทายกันอยู่บ่เศร้าครับผมไอ้แล้วไปจุดธูป
ต้อง อันนั้นแหละเอฟซีตัวจริงแหละ อาหลวงมาคุย
ไอ้แล้วไปจุดธูปโครงการคนละครึ่งแล้ว ครับผมเอามาตั้งจิตอธิษฐานเว้าต้อนหาปู่เลยครับนี่ไปจุดธูปว่าจังไดไอ้ อ่า
ว่าถ้ามีโชคมีลาภถูกรางวัลที่หนึ่งก็
อ่า
แบ่งกันกับปู่คนละครึ่งล่ะครับ
อ้าวครับมีแล้วครับบาทนี้ FC มาจากโคราชครับเพิ่น
ใบหนึ่งสองใบก็แล้วแต่
คนละครึ่ง
คนละครึ่งคือเก่าครับคนละครึ่ง
อ้าวครับปูก็อนุมัติทันทีแล้วปูว่าครับคนโครงการคนละครึ่งเพราะว่า
ตามคำมั่นสัญญาครับ
ครับผมคัน
ที่กล่าวเว้ากับปู่ไว้
ได้มายากที่ครับคันผู้มีโชคมีลาภนี่ปูจัดให้เลยครับปูเพิ่นก็เบิ่งอยู่ครับผมโครงการคนละครึ่งนี่
ครับ
อยู่ดีเงียบเรื่อง
ปูมาก สำเร็จมาหลายท่านแล้วเนาะเสียงวันเนาะ
ครับ
หลายแล้วครับหลายหลายเลยแหละครับ
น้อยเขาโครงการคนละครึ่งนะ
ครับเขาเลยครับบ่ต้องเสียดายครับเพราะว่าบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกัน
ขอเขา ขอโครงการคนละครึ่ง
ครับผมส่วนจะได้มีเงินล้านบ่ธรรมดาเด้ครับมาคันมีโชคมีลาภแล้วคันมีเพราะว่าบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกันมาปึ๊บมาปูซอยปึ๊บเกิดได้คนกลางคนละครึ่งมาเนี่ยครับเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ง่ายๆ
ใช่
ครับผมเพราะว่าเพิ่นก็จะดลบันดาลใส่
คิดว่ามีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าบุญบารมีคนเฮาบ่คือกัน
ใช่จะได้ทำบุญทำต่อบุญเนาะ
ครับผมก็คือพวกผมกับเสี่ยเอกก็นั่งอยู่นำกันนี่แหละครับก็ยังค่าอาหารดอกอาหารแรงยังบ่ถือน้ำเสี่ยเอกเพราะว่าบุญบารมีบ่คือกันครับสร้างบุญสร้างกุศลมาบ่คือกันครับก็คือ
จะได้ต่อยอด
ตั้ง
ปู่เว้าคือปู่ว่านั่นล่ะ
ตั้งใจ
บอกตัวเดียวกันคือบอกศูนย์เก้าเก้าศูนย์เป็นหยังก็บ่ซื้อคือกันนะบางคนก็ซื้อแต่เก้าศูนย์นั่นนะครับครับมากหลายครับดีใจว่าไอ้ได้มาแล้ว
โอ้ดีดีใจดีใจตั้งจิตตั้งใจมาแต่โดนเลยเด้ยาจากมา
โอ้ว่าอยากมาก็ได้มาอีดี
ไหว้ปู่นี่ ได้มาสมความตั้งใจแล้วบัดนี้
ครับ
หาเวลามาอยู่ที่
กลับมาเวลามาถ้าบ่ได้มาเทื่อก่อนกับเมียบ่พามาก็เสียใจอยู่นะเครียดเครียด้เออ
ครับจริง โอ้ โอ
มา
ครับเสียใจครับเลย
มา
ปากบ่ออกเจ้าของว่ะ
มาสามมือจะเจอไหมนี่
ครับ
ถ้ามาจักสิมาถือบ่ถือเจ้าของบ่รู้จักทาง
ครับผมโอ้ครับมาถือคือเก่ายกมือจะยกมือสาธุใส่แล้วก็นึกถึงปู่
คนก็ถือว่าที่ที่หนึ่งหลายคนไปเด้
ครับหลายครับหลายหลาย
มาปู
ครับ
ก็ตั้งจิตตั้งใจล่ะเพื่อมีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่
เดี๋ยวไปจุดธูป บนก่อนเด้อ คนละครึ่งโครงการ
ครับอธิษฐานเราครับอธิษฐานเราครับท่านช่องมีแต่อยากให้
ก็สิมาทำบุญร่วมสร้างกับแม่ครูหอหวย
FC ของปู่ได้ครับเพราะว่าได้นี่ก็
เองจุดคนเดียวก็พอ
ปู่ก็สิมีเงินเฮ็ดเงินสร้างแม่นบ่เสียงวัน
ครับครับ
ครับก็สิได้เฮ็ดได้สร้างครับผมครับโอ้ดีใจนำ FC บัดนี้เพื่อปู่ส่งค่ารถจักบาทละไอ้
สิบเก้าบาทครับผม
สิบเก้าบาท
ครับผม
สิบเก้าบาทซื่อๆเนี่ย
สิบเก้าบาทไปกลับได้บัด
โอ้สิบเก้าบาทไปครับได้เลขสิบเก้านี่เด้ออ่าช่วงยิ้มประมาณวันที่ห้าครับทั้งหอทั้งช่องก็ได้ขึ้นหอปู่ให้ทำสัญญาร่วมกับปู่สิบเก้าบาทแล้วครับครับยิ้มก็ได้เฮ็ดแตงโมก็ได้เฮ็ดให้ได้เฮ็ดทุกคนนากน้อยก็ได้เฮ็ดเฮ็ดสัญญากันสิบเก้าบาทครับก็เฝ้าไปยิบไปหาไว้แวะปั๊มน้ำมันมันจะบ่ทันนี่ครับครับเฝ้าไปดึงไว้ถ้าบ่แน่แล้วอาจเป็นเศรษฐีในพริบตา
แม่นครับ
ครับผมสมมติว่าเฮาส่งปัจจัยมาแล้วเฮามาบ่ได้เฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่บ้านเฮาก็ได้หรือว่าอยากหากับข้าวกับปูไปไต่กบไต่อึ่งมาได้ครับก็หาให้ปูระลึกถึงปูเพิ่นเปิดไปได้คือเก่าปูตาครับ
อธิษฐานจิตเลยที่
ครับอธิษฐานทางจิตเลยครับเพราะว่าปูรับรู้หานอกไส้ข้าแต่ละครับบ่หาในไส้ข้าเฮาเด้
โอ้หาน้อง
ครับหาทางนอกไส้ข้าไส้ข้าแบบนั้นครับผมกันอยากเลี้ยงกับข้าวกับน้ำปูเฮาก็จุดธูปเก้าดอกครับระลึกถึงเพิ่นครับเพิ่นก็สำเร็จมาหลายท่านแล้วครับครับโอ้ส่งค่ารถสิบเก้าบาทครับหลังจากนี้เราออกจากนี้เราก็สิไปกาฬสินธุ์กลับบ้านได้บ่ครับ
ไปกาฬสินธุ์ไปหาแม่ก่อนครับ
โอ้ไปหาคุณแม่
ไปหาคุณแม่ก่อนไปเยี่ยม
โอ ครับก็ขอให้อ้ายโชคโชคมันมันลำลำรวยๆนะครับมาน้ำมันนั่นก็จากคนนี่ครับเนี่ย
มาหาคนครับ
ห้าคน ห้าคนโอ้คนละหกล้านนี่หลายเติบอยู่ครับให้ได้บุญให้ได้โชคได้ลาภสุขผู้สุขคนได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
มามานี่มาบูชา
โอ
นี่เนี่ยครับเนี่ยโอ
้ ท้าวเวสสุวรร้ณคุณพ่อได้ไปโอ้ได้ไปพร้อมครับนี่ละ
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยครับ โอ้เนี่ยของมันมานะครับเนี่ย
ครับ ครับบุญบ่หลายบ่ได้ครับเพราะว่าปู่เพิ่นก็สร้างขึ้นมา สามพัน เหรียญ ครับ สามพัน องค์เพื่อไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไว้สักการะกราบไหว้ครับผมบ่หลายเบิดแล้วคือเบิดเลยครับเบิดแล้วคือเบิดเลยคือ อ่าปู่อ่าเฮ็ดบอกให้สร้างซ้ำใดก็ต้องได้สร้างซ้ำนั้นครับผม เอฟ ซี ท่านใดครับที่สั่งท้าวเวสสุวรรณท่านซองยิ้มขั้นใดๆก็ใจเย็นนะครับเด้อเพราะว่ายิ้มก็ทยอยส่งอยู่อยู่เขตอุดรอยู่ใกล้ๆกันก็ยังส่งบ่ได้ไหมครับเขาตีครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดงครับแต่ ท่านมันโดนหลายยิ้มที่ขี่รถไปส่งฮอดบ้านดอกครับ <laughs> ครับอยู่แถวบ้านเขาสารนี่ก็ใจเย็นนะครับเด้อมีอยู่ ผู้หนึ่งครับมีอยู่ท่านหนึ่งที่ ขวางตีครับเมื่อวานนี่ว่าเป็นพื้นที่สีแดงครับเดี๋ยวแถวบ้านเขาสารนี่แหละครับ เดี๋ยวก็มันนั่นได้หลายเดี๋ยวยิ้มจะขี่รถไปส่งเองเลยครับ
มันยังมีอยู่พื้นที่สีแดงอยู่
มีครับมีมีครับมีครับเพราะว่ามันบางบางพื้นที่แบบว่ากักบริเวณบ้านจังซี่นะครับอ่าทางอันนี้เขาเจ้าก็ไม่เข้าไปแต่นะบางบ้านอสมเขาเจ้าก็เคร่งครัด ครับผม ครับอยู่กับอสมเพิ่นครับขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับเด้อที่ให้แนวทาง เอฟ ซี แบ่งปัน เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลก อ่าคือทางหอนี่ครับปู่บอกมาตัวใดสิบ่ผิดบังครับก็คืออยากให้ เอฟ ซี ของปู่มีโชคมีลาภทุกๆคนเพราะว่าผู้เพิ่นอ่าฝากปัจจัยมาเนาะไอ้หัวสิบบาทห้าบาทเพิ่นก็อยากได้ร่วมบุญกับเพิ่นอยากให้บุญนั้นขึ้นไปหาเพิ่นคือกันอยากให้เพิ่นมีโชคมีลาภครับเพราะว่าทางหอบ่ได้มีโอ้เลขลับบอกวงในบ่มีครับบ่มีได้ตัวใดบอกไปแล้วก็แล้วแต่บุญแล้วเออครับคือให้ตัวนั้นได้บ่ได้ก็อยู่กับบุญกับวาสนา
บอกตัวใดก็คือให้ตัวนั้น
ว่าไผมันครับผม ครับตอนนี้ก็ไอ้กลับบ้านไปก็ขอให้โชคให้มันอย่าลืมแวะปั๊มน้ำมันดึงสิบเก้าบาทสิบเก้าบาทนี่ ก็อย่าลืมเก้าเจ็ดศูนย์ผมนะครับเด้อเพราะว่าปู่ฝากแม่สมพร ฝากทิปนี้ไปให้ <coughs> ปราสาททรายถวายน้ำเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท ครับเก้าร้อยก็คือเก้าเจ็ดก็มีนะครับเด้อเก้าเจ็ดก็อย่าลืมเพราะว่าเก้าเจ็ดนี่เป็นตัวเลขที่ปู่ให้สร้างเสยจังหวัดก่อน ให้สร้างเสือย่ำใดตัวเลขจะออกตามหลังออกตามหลังทุกงวด คือศูนย์คือหนึ่งเก้าแม่นบ่ก็ให้สร้างเสย คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ก็ให้สร้างเสยเลยครับเก้าเจ็ดนี่งวดที่ผ่านมานี่ก็แม่นแล้วครับแต่ว่ามันมาออกศูนย์เก้าระวังดีๆเก้าเจ็ดเพราะว่าเป็นเก้าเจ็ดศูนย์ครับก็ไปดึงไปหาไว้ ครับผม ครับผม ครับอันนี้ยิ้มก็อยากให้ FC ได้โอ้บัดสิว่าเลขออกมาคือบ่ทวนให้ยิ้มให้เคยให้ FC ฟังแหน่ยิ้มก็บ่เว้าดูเด้เรื่องมันเว้าดูยันเดี๋ยวตวนเพิ่นครับผู้เพิ่นตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดบุญนำปู่ครับก็อยากให้เพิ่นได้มีกินมีทานนำหมู่ครับมีตีนพ่อหันปากหันใจได้เด้คือเจนกหนองมาซ้อแม่นบ่มาก็เป็นตะเลียตนครับลูกอยากได้มอเตอร์ไซค์พะนะครับลูกก็บ่มีมันรถขี่ไปโรงเรียนครับอันนี้มาพ่อผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนึงครับเพิ่นเลยซื้อให้เออครับซื้อให้โอ้เพิ่นดีใจเรื่องให้บัดนี้ฮอดอันมาปู่ก็เลยให้อีกบัดนี้ศูนย์เก้าให้รางวัลค่าบักม่วงเพิ่นครับศูนย์เก้าแล้วก็ได้อ่าพ่อหันปากหันคอได้ว่าได้หมื่นกว่าบาทได้ถือลอตเตอรี่ครับได้หมื่นห้าท่านโอ้ยเราดีใจว่าท่านมื้อบุญเมื่อวานเราก็มาครับบักม่วงเราก็แซ่บแซ่บ
แต่คนดวงอีหลีลอตเตอรี่เนาะ
ครับนั่นก็คือสายบุญของปู่แท้ครับไปไสเพิ่นก็นำไปถึงเพิ่นบ่มีเงินจักบาทไปรับจ้างซอยบักม่วงท่านเก็บเทื่อละยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทเก็บต้นกัน ส่วนใน FC น้ำบ้านครับชาวบ้านน้ำบ้านเฮ็ดบุญน้ำกับบ่กล้าเฮ็ดว่าซั่นว่าย่านเอาไปต้มไปตัวซั่นว่าก็คือว่าเพิ่นบ่มาเห็นจุดนี้แล้วเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับเนาะครับผมนี่แหละครับ FC ฝากปัจจัยมาทางช่องหรือว่าช่องยิ้มหรือว่าช่องเสี่ยเอกหรือว่านี่แหละครับก็ถึงมือมือปู่สุบาทสุสตางค์เด้อครับเด้อ ครับผม ให้สบายใจได้ครับ แต่ว่ามันจะซาจักหน่อยนี่แหละครับกันมีงานครับก็บ่ได้มาจดไล่ซื้อบ่ได้รับโทรศัพท์ก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับขอบคุญขอบคุณไอไลน์นะครับเด้อที่ให้แนวทาง FC ครับ สวัสดีครับ โอ้ซอยสางกับปูมาเรื่อยๆครับสาธุสาธุนี่เป็น FC ตัวจริงนะครับเด้อเพิ่นก็ได้โทรมาหายิ้มตั้งแต่มื้อวานนี่แม่นบ่ครับ
จ้าจ้า
ครับที่แรกยิ้มก็บอกเพิ่นนั่งรถมาก็เพิ่นก็บ่รู้จักว่าสิมาจังใดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่จังหวัดนี้ครับเพิ่นก็นั่งรถโดยสารมาแม่นบ่เจ้แม่นบ่
จ้าจ้า
ครับยิ้มก็เลยบ่รู้จักว่าลั่นปากว่าจังไดเดี๋ยวผมไปรับดอกบ่เพราะว่าสิแม่นปู่ล่ะครับบอกครับตามที่จริงยิ้มบ่เคยเห็นนะครับ
ปูไปหับอยู่รถลูกนะ
ครับโอ้ครับ
พ่อพ่อไปหับลูกอยู่รถอยู่อุดรเลย
โอ้ ปู่บอกว่าปู่ไปปู่ไปรับอยู่อุดรแล้ว
จ้า
โอ้ยของแม่นครับ เพราะว่ายิ้มสิบ่เคยออกปากเร็วปานนั้นว่าจะไปรับ FC มีแต่บอกเส้นทางซื่อๆ
จ้า
ครับผมบ่ยากครับ เพราะว่าผมไปรับแล้วเดี๋ยวเวลาเกียจะกลับเดี๋ยวยิ้มจะไปส่งขึ้นรถบขสคือกันนะครับเนาะให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับบัดนี้ปู่ให้แนวทางบ่เกียได้มาฮอดปู่แล้ว
จ้าจ้า สาธุสาธุ ปูให้ค่ารถสิบเก้าบาทแล้ว
สิบเก้าบาทคือกัน
แล้วก็ปูบอกว่า บ่พอดอกลูกต้องไปหยิบเก้าเจ็ดศูนย์อีก
โอ้เก้าเจ็ดศูนย์อีกอ้าวครับ
ถึงลูกถึงจะพอ
ครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มใจนำไปนะครับเด้อครับ โอ้ดีใจนำดีใจครับพ่อครับได้มาหาปู่หาอย่างเห้รอ
โอ ยสุดๆเลยค่ะ
โอ้
ตายตาหลับ
ครับ สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วค่ะ
โอ
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนอีกแล้ว
้ ปู่ปู่ปู่ว่าปู่ไปหับอยู่รถเลยบ่ครับโอ
ไปหับ้ ไปรับอยู่รถ
ยันลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลง
จ้ะ เพิ่น
ครับ
ห่วงบ่เคยไปไสมาไสเด้บอกเพิ่นไว้แต่พุ่นเลยพ่อเอ้ย
โอ้ ตั้งจิตอธิษฐานมาแต่บุญแล้ว
แม่นจ้ะ
อืมครับยิ้มก็ดีใจนำเป็นลูกศิษย์ลูกหาของปู่ครับบ่ยากครับพอมีรถไปเดี๋ยวยิ้มจะไปส่งบขสคือเก่าครับผม
<laughs> จ้ะเงินล้นเด้อจ้ะ
อืม คือหรือว่าอ้ายเพิ่นจะไปหรือว่าเสียจะไปก็แล้วแต่นะครับเนาะอยากเฮ็ดบุญสร้างกุศลนำกันก็แล้วแต่ปู่
ปู่บอกว่า
แล้วแต่นั่นครับผม
ปู่บอกว่า
เพราะว่าอยู่ทางหอนี่คันปู่ตกยากได้ยากก็บ่ยากครับก็ไปส่งเพราะว่าเป็นสะพานบุญให้อยู่แล้วครับบ่ได้ยากเด้อครับเด้อ
อีนางสิได้มาอีกได้อลูกแล้วว่า
โอ้อีนางสิได้มาอีกปู่ว่า
จ้ะ
โอ้แสดงว่าสิมีโชคใหญ่แล้วครับ
บอกมีอยู่แล้วว่า
อืม
ปู่พ่อบอกว่ามีอยู่ลูกมีมีมามีมาแน่นอนนะ
โอ้
ตอนก็ไปหยิบเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไว้ก่อนสิมานะบอก
โอ้สลากกินแบ่งรัฐบาล
จ้ะไปหยิบแม่นบ่พ่อเลยแม่นตัวพ่อแล้วแม่นตัวลูกเพิ่นว่านะ
โอ้ โอ้ปู่ว่าแม่นแล้วว้ายยิ้มไปพ่อน้ำเสียเวียนสิได้จอดแวะปั๊มน้ำมันตัวนี้ก็ได้ครับผม
จ้ะ วังวังนางอยู่หน้าเซ็นทรัลเนาะเพิ่นก็มาขายมันก็มีเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะก็
ครับผม
ก็ว่าบ่มีเงิน <laughs> บ่มีเงินหนูว่าหนูว่าบ่มีเงิน
โอ้ครับผม ครับ
ดังๆอยู่หั้นหลายหลาย
โอ้อยู่นั่นหลายอยู่บ่ครับ
จ้ะแม่หญิงคนนั้นเพิ่นเพิ่นพาไอ้
ครับ เดี๋ยวเห็นมันพายอยู่ครับเดี๋ยวยิ้มจะแวะเบิ่งครับเพราะว่าถ้ามีโชคมีลาภนำปู่ครับยิ้มก็อยากได้อยู่ดีโชคลาภก็ได้ครับ
จ้ะ <laughs> บ่ยากดอกคันมันได้สิแบ่งใช้
เออ โอ้สาธุสาธุครับให้สมมาตรปรารถนาครับเด้อครับบ่ยากครับ
เป็นอ้ายเป็นน้องกันเด้อเป็นพี่เป็นน้องกัน
อ่านี่เป็นสะพานบุญของปู่ได้ยินเพิ่นเว้าเป็นแต่เริ่มต้นคิดพ่อย่ามแต่ของไปนำหาผู้นั้นผู้นี้บ่มีผู้แนะนำมันเป็นในเรียตนตะกอนยิ้มเป็นพ่อค้าบักโม่บ่ครับ
แม่น
ไปถามหาส่วนบักโม่กันเพิ่นบ่บอกแล้วก็งงตึบเลยเด้อครับคิดพ่อคำนั้นสิแม่นปู่ดลบันดาลใจให้ยิ้มว่าโอ้เดี๋ยวผมไปรับดอกครับแต่แม่นอีหลีครับยามมื้อเช้าเก้ก็โทรมาแต่หกโมงเช้าโอ้ยผมก็ได้ตื่นนะเก้เด้อว่า
แม่น เป็นหยังกะ
ครับผมครับผมก็ได้นั่งรอ
มามาฮอดมาฮอดแต่ตีสี่แล้วก็ก็เลยแบบย่างเล่นใน้ตลาด
ครับโอ ครับ ครับ
อยู่ในตลาดก็เออมันหกโมงก็ย่างไปใส่บาตรนะ
ครับครับ
ใส่บาตรพระก็เลยแบบแผ่บุญแผ่หยังมาหาปู่นำล่ะ
ครับผมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์ครับที่ปูให้
จ้ะ พ่อบอกว่าบ่พอเด้อลูกไปเอา
อ่า ครับส่งคารถนี่เนาะว่าส่งคารถมาครับเพราะว่ายิ้มก็บ่ได้ขึ้นหอนำ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
พ่อบอกบอกว่าไปเอาอีกเด้อลูก
ไปเอาอีก
จ้ะ
เอาฟังดีๆนะครับ เอฟ ซี ไปเอาอีกว่าท่าน
จ้ะ
ตัวใดยิ้ม
หนึ่งหนึ่งเก้ากับเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ
โอ้ค่ะพี่น้อง FC โจทย์ไว้ค่ะหนึ่งเก้าค่ะบอกแล้วเออเนาะค่ะ
รถไว้เด้อครับเด้อ หนึ่งเก้าด้วยนะครับเนาะ
จ้า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพร้อมด้วยเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์บ่ครับบัดนี้
จ้ะไปแล้วก็กลับมาเด้อลูกเด้อพ่อบอก
โอ้เก้าเจ็ดอย่าลืมนะเกียร์เด้อไปหยิบไปหาไปดึงไว้แน่
จ้ะแม่นแม่นจ้ะ
ครับเก้าเจ็ดศูนย์
<coughs> เห็นเห็นคนทั้งศรีสะเกษน่ะเพิ่นว่าเพิ่นซื้อตัวละเป็นหมื่นเหมือนกันจ้ะ
โอ้ซื้อลอตเตอรี่บ่ครับ
ซื้อ
ซื้อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอะไร
โอ้
เห็นเพิ่นว่ากันนะ
ครับ ครับให้บอก
เพิ่นว่าออกคลิปกันนะจ้ะ
ครับผม
แต่มากับ
อ่าครับมาต่อนะครับเนาะครับเป็นไงก็พวกมาหามาหอดปูหาปูแหละสำบายใจดีใจขึ้นเลย
จ้า โล่งโล่งค่ะโล่งโล่งอกโล่งใจก็บ่ฮ้อนบ่ฮ้นบ่กระวนกระวาย
ลวงอกไปเลย โอ้
<coughs> แต่อยู่บ้านนั่นนอนบ่ได้กินกับของคค่า
ขอบขอบพระคุณครับ
มันเป็นแบบวูบๆวาบๆมันเป็นแบบบ่สุขในใจอะจ้ะ
ครับผม
เป็นคือคนที่ถ้าเป็นคนจิตบ่แข็งพอนะจิตตกไปเลยแล้วเป็นบ้าไปเลยนะจ้ะก็เลย้
โอ ครับผม ต้องใจแข็งพ่อต้องใจนิ่งเพราะว่าเป็นลูกหลานของปู่เด้
แม่นจ้ะเราต้องนิ่งพอ เราอย่าไปหลงกับ
ครับ
แบบเราต้องนึกถึงเพิ่นอยู่ตลอดเวลาเราเป็นหยังมาเราเราจิตเราตกจั่งซี้นะ
ครับ เพราะว่ามาคือว่ามาจุดจุดนี้แล้ว ครับจะมาเป็นสะพานบุญให้หมู่นี่ใจต้องนิ่งต้องยั้งหรือว่าจะมาสร้างบุญร่วมปู่ต้องใจเป็นกุศลอีหลีเด้ครับ
เต็มร้อยค่ะเต็มร้อย
ครับต้องเต็มร้อยครับ เพราะว่า
แบบมาสายนี้โดยเฉพาะนะ
ปู่เพิ่นรู้จักนะครับปู่เพิ่นรู้จักเพิ่นรู้
จ้ะ มาสายนี้โดยเฉพาะค่ะ
ครับ มั่นใจบ่ครับตัวเลขที่ปู่บอกที่ไอ้เกียเกียถึงมาดูดูนี่เกียซิบิลี่ถึงมาดูดูนี่
มั่นใจค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
ครับอายิ้มก็มั่นใจคือกัน
มั่นใจค่ะ
ครับก็ ครับก็อยากให้ปู่ให้มันออกตัวนี้ครับเก้าเจ็ดศูนย์กับเก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าแหละครับ
อยากให้ออกทั้งทั้งหมดนะ
ครับเพราะว่าลูกหลานปู่หรือว่า
ลูกหลานนี่ได้มีเงินมา
เอฟ ซีปู่จะได้มีเงินอ่าซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็มีเงินเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลสร้างบุญสร้างกุศลร่วมแม่ครูหอมไปเรื่อยๆ
ช่วย แม่นจ้ะ
ใส่หนี้ใส่
ครับผม
แม่นแม่น
สินพร้อมนั่นแหละ
ครับได้ใส่หนี้ใส่สินพร้อม
ใช่
อยากให้ออกตัวปู่บอกเนาะไอ้วันเนาะคือเก้าเจ็ดศูนย์กับหนึ่งเก้า
ครับ ครับ
ครับผมอยากให้ออกจางๆเลยแต่ว่าอย่าลืมงวดนี้ปู่บอกว่าปู่จะเอากาวติดแมงวันไปสองแผ่นบ่แน่อาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ปูเพิ่นว่านะ ก็ก็ก็ย้านจะเป็นแนวนั้น
ถูกงานงานถูกต้องถูกต้อง
ครับเพราะว่าฟังดีๆนะครับคลิปปู่เพราะว่ายิ้มก็โอ้แม่นเรียกที่เขาบนเขาล่างบ่วะครับ
อยู่จ้ะ <laughs> จ้ะ
เอฟ ซี ก็ไปยิบไปเป้าไปยิบไปหาไว้เพราะว่าช่วงปู่ปวดภายก็กำลังปวดภายได้เนาะครับช่วงไห้ก็คือไห้ครับผม
เกิด เกิดเผลอๆมาตูมหนึ่ง
ครับ
ปูกับกำลังสิสร้าง
เดียวเลย
ครับกำลังสร้างท้าวเวสสุวรรณครับเพราะว่าประตูโค้งก็จะเสร็จแล้วแต่ว่ายิ้มก็บ่ได้แวะไปจักเทื่อก็ยากเนาะครับเนาะตั้งแต่หวยออกมาก็ยากเลยครับบ่ได้ไปไสครับผม
นี่ก็สายบุญวัดป่าโนนจำปาวัดโพธิ์เทศทองเห็นหมด
โอ้เห็นครับเห็นเห็นเจก็ส่งปัจจัยมาทางช่องตลอดครับเอ่อช่องก็เอาขึ้นถวายให้ครับเจซิบิลี่นี่ก็เอาขึ้นให้ตลอดครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่อ่ามีโชคมีลาภแล้วก็ยังบ่ลืมทั้งหอครับบางครับเพราะว่าอ่าแบ่งกินแบ่งใส่แบ่งท่านครับคือปู่ว่า
จ้ะ จ้ะ เฮ็ดเป็นสี่เราเฮ็ดเป็นสี่ส่วนค่ะ
ครับผม
เฮ็ดเป็น
ก็คือปู่เว้าครับแม่นว่าถือร้อยหนึ่งสิท่านเบิดบ่ได้เด้ครับเป็นบาปบ่ได้บุญคือเก่าครับแบ่งอยู่แบ่งกินแบ่งท่าน
แม่นจ้ะ แม่นเฮ็ด เฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อน
ครับผม ครับเฮ็ดกับของเดือดร้อนให้ครอบครัวเดือดร้อนบ่ได้เด้ครับผม
แม่น
ครับ
อีแปดหนึ่ง
โอ้สำบายใจดีครับเนาะยิ้มกายิ้มกาถือว่าได้บุญน้ำได้ครับดีใจน้ำครับที่เฮ็ดให้ลูกศิษย์ลูกหาปู่ได้มาเห็น
ไป จ้ะ โล่งตั้งแต่นั่งรถมาล่ะจะนั่งขึ้นนั่งรถทัวร์กันมาโล่งตอนนั้น้เลยโล่ง
ครับ โอ ครับ
โล่งเลยวิ่งมาหอดวิ่งมาหอดวิ่งมาหอดตัวเมืองอุดรนี่เย็นใจนี่เย็นเย็นเลยจ้ะ
โอ้เย็นเลย โอ้ครับ เอฟ ซี ท่านใดมาอีกเนาะครับเนาะขี่รถงามกันนะบัดนี้ครับ
เชียร์เชียร์ชวน
โอ้เสียจวนบ่ครับ ครับผม เอฟ ซี ก็มาหลายท่านเนาะครับเนาะครับก็ขอบคุณขอบคุณเจหลายๆครับที่ให้แนวทางเอาย้ำตัวเลขให้
ใจบุญหลาย จ้าจ้าจ้า
เอฟ ซี ฟังอีกทีนึงครับ
จะปูบอกว่าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ไปกลับ
ใบครับ
จ้ะ
ครับผม
แล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์จ้ะ
สวัสดีครับ อันนี้คือเอาทางนี้นะ
เก้าเจ็ดศูนย์นี่ปู่ย้ำไว้ยังไงครับ
ย้ำว่า
มาทางนี้ก่อน
นั่งทางใดก็ได้นั่ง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 
ย้ำว่า เก้าบ่พอต้องเอาเก้าเจ็ดศูนย์นำ
โอ้หนึ่งเก้ายังบ่พอลูก
จ้า
ให้เอาเก้าเจ็ดศูนย์วางสิบ่ครับเอาจัดเลยครับพี่น้องจดไว้ครับคลิปนี้มีความหมายครับให้
จ้า
เอฟ ซี มาจากโคราชหนึ่งเก้าตัวเดียวโคโล
ครับ
บ่นำซ้ำรถที่ขี่มากครับทะเบียนอะไรก็เสียวัน
ห้าหนึ่งเก้าห้า
ห้าหนึ่งเก้าห้าโอ้ย
เออถูกต้องเลย
จัดเลยครับจัดเลย
ไปเลี้ยงพระว่าหนึ่งครับห้าสิบเอ็ดลูก
ครับไปเรียกมาว่านกับหาที่เป็นรูป
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ
ครับผมครับ เอฟ ซี ก็มาหลายท่านเนาะครับเนาะก็เห็น
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณในรายละเอียดเด้อ
ใจบุญ